ครับผมมื้อนี้ก็มา มื้อนี้มา มาหาขายปลาแดกครับ เขตจังหวัดมหาสารคามบ้านวังไผ่ ลงให้กับ แม่แดงนะครับแม่แดงมันจะขายผักขาย ทุกอย่างนะครับปั่นเซเว่นอีเลฟเว่น ก็เลยเอาปลาร้ามาให้แม่ซอยอุดหนุนลงเพื่อจำหน่ายนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆที่เบิ่งใน YouTube นะครับก็ ให้มาเบิ่งให้มาหาซื้อได้นะครับร้านแม่แดงบ้านวังไผ่อยู่หม่องโค้งๆนี่แหละครับ นะครับ ปลาร้าแม่แดงลงมาหลายปลาร้ากับลายยี่ห้อ
อืม
นะครับอันนี้ก็ปลาร้าของแม่
ว่าอันอันนั้นน่ะมักอันนั้นมักหมู มักหมู
โอ้หมักหมูเนื้อนุ่ม อันนี้ก็ปลาร้านะครับอันนี้ แม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณแม่แดงลองเบิ้งมันบ้างขันแซ่บสิซื้อต่อขันบ่แซ่บบ่ได้ว่าดอกว่าเราสิบ่ซื้ออีกรับประกันครับแซ่บแน่นอน เออแต่ว่าต้องเดี๋ยวจะให้แม่แดงพี่เส้น เดี๋ยวก็จังลงอีกที่นึงนะครับ ร้านแม่แดงอยู่ทั้งโค้งนี่แหละ ป้ายผมติดไปให้พร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจเอาไปเบื้องใต้ ปั๊บบ่เป็น นะพี่ครับ บ่ได้ครับบ่ได้ ฝากไปนะครับผู้ใดติดกดติดตามช่องทาง YouTube นะครับ ของอ่าปลาร้าแม่ธิดานะครับมีรถส่งครับทั่วประเทศ ปลาร้าใหม่ครับผม อร่อยสุดสุดนัว เดี๋ยวลูกค้ากันลูกค้ากำลังสิมาเดี๋ยวจะลองเบิ่ง นะครับฝากกดติดตามนะครับผมไปร้านไหนผมก็สิท้ายไปร้านนั่น นะครับ เดี๋ยวเจอกันกับร้านต่อไปครับผมสวัสดีครับ